อะเอ๋ ไหนมีใครตื่นมาคุยเก่งไหนบอกแม่หน่อย ฮะคุยหรือเปล่า อ่ะคุยเก่งหรือเปล่าไหนบอกแม่หน่อยอ่ะคุยเก่งเปล่าครับฮะ ฮะใคร ใครคุยเก่งครับฮาลันหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ อารมณ์ดีอืม อารมณ์ดีครับ ครับลูกฮะ ฮะ ทำไมอมขนาดนั้นล่ะลูกอ่าเดี๋ยวหนูอ้วกครับเอ้ย เยอะเยอะเยอะ ไอ้เยอะเยอะเยอะ ไอ้เยอะเยอะเยอะไอ้บู ไหน ไหนใครคุยเก่งครับไหนบอกมามิ ฮาลันคุยเก่งเปล่า ไอ้ อาคุยเก่งไหมลูกอ่าลูกชายแม่คุยเก่งไหมครับคุยเก่งเปล่าตื่นมาก็คุยเลยล่ะ อ่า ตื่นมาก็คุย อ้าวโอ้โห ไอ้บู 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 ไอ้บู